ธนาคารออมสินให้กู้โดยยกเลิกเครดิตบูโรข่าวนี้จริงไหม มีคุณผู้ชมถามมานะครับ ให้สตังไปตามข่าวให้อ่ะจัดให้นะครับคุณผู้ชมกับข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ 21 มีนาคม 2568 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับ เขาได้มีการไปสอบถามธนาคารออมสินว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวนะครับในโลกออนไลน์จากทางแอปพลิเคชันต่อขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรต่อต่อเต่า2ตัวเนาะมันมีคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นเพจออมสินปลอม บอกว่าสามารถกู้เงินได้แล้วก็ยกเลิกเครดิตบูโรโดยจะให้ลงทะเบียนกู้เงิน 300,000 บาทไม่ต้องมีคนค้ำเลยทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้มีการสัมภาษณ์นะครับกับเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมธนาคารออมสินขอออกมาย้ำว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นของมิจฉาชีพนะครับ ธนาคารออมสินยังไม่ได้มีการยกเลิกการใช้เครดิตบูโรแต่อย่างใดดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เห็นข่าวในเรื่องของการกู้เงินธนาคารออมสินบนบัญชีแอปพลิเคชันต่ออย่าเชื่อเด็ดขาดสตางค์ขอย้ำนะครับถ้าใครอยากจะกู้เงินกับธนาคารออมสินให้ไปติดต่อที่ธนาคารโดยตรงจะดีที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหากคุณเชื่อมิจฉาชีพคุณได้กดเข้าไปลงทะเบียนและใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณคุณอาจจะโดนดูดเงินหรือว่าอาจจะโดนมิจฉาชีพ สร้างโจรกรรมต่างๆกับข้อมูลของคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วระวังให้ดีอย่าเชื่อโลกออนไลน์นะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับได้ข่าวอะไรมาว่ารัฐบาลมีโครงการดูนั่นนี่นั่นแต่ว่ายังไม่เชื่อใจก็นำคำถามนี้มาถามสตังค์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้จะไปตามข่าวให้ถ้าอยากดูแต่ข่าวจริงไม่อยากโดนหลอกให้กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ